ละพี่ยังจน ชายคนให้ ถามคนเด้อหัวใจ เธอทนได้กับอายบ่ ละมีเพียงใจให้
สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้ตาเล็กจะพามาดูต้นพันธุ์แบล็คเบอร์รี่นะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์เยอรมันไร้หนามกับแบล็คเจมนะครับซึ่งเราก็พร้อมที่จะส่งให้เพื่อนๆแล้ว ขณะนี้ต้นสูงอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 เซนได้นะฮะต้นกำลังสวย ก็จะเปิดจองเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 นี้เป็นต้นไปนะครับ ต้นละ 150 บาทนะครับ ค่าจัดส่งเราคิดตามจริงนะครับกล่องหนึ่งได้8ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณค่าส่งนะครับทั้งกล่องนี้ก็120ถ้า2ต้น 2ต้นถึง4ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ80 บาทนะครับ ก็พร้อมที่จะให้เพื่อนๆสั่งจองได้แล้วนะครับ ไม่ดกไม่อร่อยไม่ติดลูกคืนเงิน10 เท่าทันทีนะครับ คือพันธุ์นี้เราการันตีได้เลยว่าหลังจากที่เราได้ทดสอบทดลองปลูกเองมา 3-4 ปีแล้วสรุปฟันธงว่า เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกที่สุดนะครับ พร้อมๆกับพันธุ์พรามอาร์ค45นะครับพันธุ์นี้จะไร้หนามนะครับไม่มีหนามนะครับปลูกง่ายดูแลง่าย เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะมีเมล็ดที่ใหญ่กว่าพรามอาร์ค45นิดนึงนะครับส่วนรสชาติก็ทางนี้จะติดเปรี้ยวมากกว่าสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวนะครับพันธุ์นี้เหมาะที่จะ ปลูกไว้ประจำบ้านแล้วก็ แปรรูปนะครับทำแยมทำไวน์ทำไอศกรีมทำน้ำปั่นสกัด เอาสารสกัดไปทำพวกเครื่องสำอางนะครับ เวชสำอางแล้วก็จะต้องใช้พันธุ์นี้นะเพราะว่าลูกเขาจะใหญ่มาก แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งนะฮะพันธุ์เจมนี่ก็โอเคแบ็กเจมนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับเป็นพันธุ์พามอาร์ค45นะครับพันธุ์นี้เหมาะที่จะ ทำในรูปเชิงพาณิชย์คือเก็บลูกขายนะครับ พันธุ์นี้จะดกแล้วก็เขาไม่ทิ้งต้น หลังจากที่ปลูกไปสักประมาณ 5-6 เดือนเริ่มติดลูกเขา จะติดลูกตลอดไปเลยโดยไม่ทิ้งต้นเลยนะฮะลูกสุกก็สุกไปลูกใหม่ก็ติดกัน อันนี้คือต้นพรามอาร์ค45นะฮะต้นจะสวย อันนี้ต้นสูงอยู่ประมาณสัก 30 ถึง 40 เซนได้แล้วครับ30ประมาณนี้ฮะ ก็คือ1ไม้บรรทัดนะฮะ พันธุ์นี้จะโตเร็วมากเดี๋ยวผมจะให้ดู รุ่นพี่เขาชุดที่แล้วที่ผมปลูกไว้ตรงนี้ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็สูงไปเป็นเมตรละ โตเร็วครับ
ได้สิพูดให้ฟังต่อ
ก็คิดว่า ถ้าปลูกตอนนี้นะปีใหม่ก็น่าจะติดลูกนะครับนี่ที่ผมปลูกไว้ชุดก่อน
เธอคอยเคียวฝันเหนื่อยกับ
ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งจองมาได้นะครับเราพร้อมจำหน่ายวันที่9เดือน9นี้นะครับ
ว่าเฮาจน
ก็
เจ้าทนได้บ่
ของดีมีน้อยนะฮะ ต้นละ150 บาท
บ่นอ
ค่าจัดส่งเราคิดตามจริงที่ทางเคอรี่หรือทางแฟลชเขาเรียกเก็บก็กล่องหนึ่งอยู่ประมาณ80
ว่าเจ้า
บาทถ้ากล่องใหญ่หน่อย
อาย
8 ถึง 10 ต้นก็อยู่ที่ประมาณ120 บาทนะครับค่ากล่องเราไม่ได้คิด
เหนื่อยกายจะทำ
อันนี้จะเป็น
ประจำ
พันธุ์เยอรมันไร้หนามนะครับก็จะลูกประมาณนี้ลูกจะใหญ่หน่อย
อยากหูเด้หัวใจเจ้าทน
คือตัวที่นี่ไก่มันเยอะเนี่ยก็เริ่มติดดอกอีกแล้วครับ
สิยอมสู่ทุกทาง
<laughs> พอออกลูกมาเสร็จไก่หมดเลย
ความทุกข์สุขอยู่ใน
ก็เพื่อนๆสั่งจองมาได้เลยนะครับ ใต้โพสต์นี้หรือว่าจะสั่งจองใน คอมเมนต์ ใน inbox ได้เลยนะครับหรือทางไลน์ผมก็ได้เบอร์โทร ที่จะ add ไลน์ add friend นะครับก็ 0878754488 นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ อันนี้ก็เป็น Black Gem นะครับก็ยัง พอมีแบ่งกันเพื่อนนิดหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูส่วนพันธุ์อื่นนะอย่าง คีโอวาคาราก้าอย่างนี้นะฮะ ไม่ work นะครับ นี่ขนาดว่าอากาศได้นะเขาก็ยังแบบติดดอกแล้วก็ส่วนใหญ่เกสรก็จะแห้งแล้วก็ได้ลูกกระติดเดียวพวกนี้ผมไม่แนะนำ ที่แนะนำก็คือพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีมากๆหลังจากที่ได้ทดลองปลูกเองมา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องการติดลูกนะครับ อันนี้ก็เป็น เยอรมันไร้หนามนะครับต้นใหญ่ พวกนี้เหมาะมากดูเทียบกับนิ้วก้อยนะใหญ่กว่านิ้วก้อยผม เหมาะบ้านเรามากนะครับชอบอากาศร้อน ก็สั่งจองมาได้เลยนะครับช่วงนี้รับจองแล้ว โอ้พอดีมี โอเคผมแค่นี้ก่อนนะครับมีโทรศัพท์เข้าสวัสดีครับ